มีการปฏิบัติมากเท่าไหร่เราก็จะมองออก แล้วเราจะเห็นตัวเอง เห็นตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเห็นสิ่งที่มันสนุกสนานเนี่ยมันไม่มีคุณค่าอะไร ไม่มีประโยชน์อะไร เสียเวลาเปล่าๆ เสียเงินเสียทองเปล่าๆ มันไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่แค่มองแค่เปลือกภายนอก ท่านมองลงถึงจิต ท่านมองเห็นถึงข้างใน ท่านมองว่าจิตตอนเราตายไปจะเป็นอะไร ที่พระอาจารย์ห่วงห่วงอย่างนี้ ห่วงอย่างนี้ แล้วโยมแม่อายุเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบ พระอาจารย์อยากให้อยู่ในความสงบ แล้วก็ภาวนาของเรา ภาวนาเจริญสติของเราอยู่ที่บ้าน มันเป็นบุญมากกว่าเสียเงินอีก โยมแม่ มันไม่ใช่บุญว่าอยู่ที่เงินนะ ถ้าโยมแม่ภาวนามีสติที่บ้าน อยู่กับลูกกับหลานได้ รักษาอารมณ์ตนเองเป็น รักษาจิตให้เป็นปกติได้ พอใจเกิดขึ้นก็ดู ไม่พอใจเกิดขึ้นก็ดู ให้มันเป็นใจที่เป็นปกติ เออ สังเกตที่อาการความคิดที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นบุญมาก ทำไมเป็นบุญมากรู้ไหม เพราะอะไร ฮะ เพราะกิเลสมันไม่เกิด <laughs> บุญมันเลยมาก ใช่ไหม นั่นแหละ คือเป็นผู้รักษาใจ มี มีการชำระด้วยความขาว มันไม่มีช่อง มันเป็นบุญเพราะกิเลสไม่เกิด แต่ถ้าเกิดทำบุญล้านหนึ่งกิเลสเกิด มันได้บุญไหม ไม่ได้ ทำอยากให้คนให้เห็น ทำอยากให้คนเชิดชู อ่า ทำเพื่อ เออ ให้ไป อย่างน้อยก็ให้มีชื่อ ทำด้วยกิเลส นะ มันไม่ได้บุญตรงนั้น ถ้าเกิดเรารักษาใจไม่กิเลสเกิด กิเลสมันมีอยู่ มันมีอยู่ในใจทุกคน กิเลสคือ คือความเศร้าหมองมันมีอยู่ในใจแหละ แต่ว่ามันมีวิธีอยู่ กิเลสไม่ต้องไปละ ไม่ต้องไปถอน แต่มันมีวิธี วิธีของมันคือการทำ ทำความเห็นใหม่ จิตของเราเนี่ยที่บอกไว้เบื้องต้นน่ะ มันเห็นไม่ถูก ถ้ามันเห็นถูกมันก็จะไม่อยู่ มันไม่มีที่อาศัยอยู่ เห็นไหม มันไม่ต้องทำอะไรเลย มีใครต้องไปพยายามทำอะไร ไม่มี ไม่ต้องทำอะไร แค่เราปฏิบัติสร้างเหตุของเราอย่างนี้ เจริญสติ เข้าใจคำว่าสติอยู่แล้วเนาะ พระอาจารย์ไม่ต้องอธิบายนะ นะ แต่สติมันจะต้องไป ไปอยู่ในเรื่องของกาย ในเรื่องของเวทนา เรื่องจิต ในเรื่องธรรม มันจะไปอยู่นอกอื่นไม่ได้นะ ถ้าสติทั่วไปนี่มันยังไม่ใช่สติที่เป็น เป็นฐาน มันต้องอยู่สติในกายของตัวเอง ในภายในและภายนอก ก็คือเห็นภายในตัวเองของตัวเอง ทั้งวัน พระอาจารย์อยู่เงียบๆนะ มันจะอยู่ อยู่ธรรมชาติทำอะไร นั่นคือสติอยู่กับกาย นะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เคลื่อนไหวก็จะอยู่กับลมหายใจ นั่งรอรถบางทีนั่งรอเช้าถึงวันกว่าจะได้ขึ้นรถ พระอาจารย์ก็อยู่หามุมไปนั่งท่องมนต์บ้าง หามุมนั่งดูลมหายใจบ้าง เห็นไหม แล้วพระอาจารย์อยู่ปรากฏผู้คน พระอาจารย์ไม่ค่อยใช้มือถือหรอก ไม่ค่อยนี่เพราะว่ามันดูไม่งาม นั่งหาไปมุมหลบ บางทีนั่งร้อนๆนะ นั่งจนแบบเหงื่อแห้ง นั่งเย็นสบาย แล้วลุกไปเดิน ลุกไปเดินหาหนังสือ เอามาเปิดทบทวนมนต์ อยู่เงียบๆคนเดียว เอาแป๊บเดียวก็ค่ำแล้ว เรียกขึ้นรถแล้ว เห็นไหมนี่เนี่ยคือเครื่องอยู่เครื่องอยู่แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องอยู่ตาย โอ้โห กว่ารถกว่าจะมาเป็นสิบชั่วโมง ทุกนะเวลารออะไร ใช่ไหมโอ้โหนั่งรอได้ไงแต่เราอยู่ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ได้หมดปฏิบัติแล้วร้อนก็อยู่ได้เย็นก็อยู่ได้ ไม่มีก็อยู่ได้มีก็อยู่ได้ มันน่ะคือมันเป็นผู้รู้ผู้รู้ของเรามันสบาย มันไม่มีความเป็นแม่ไม่มีความเป็นพี่เหลืออยู่ในใจน่ะปฏิบัติจนมันไม่เหลือพอมันไม่เหลือมันก็อยู่แบบสบายใช่ไหม มันก็ไม่ต้องโหยหาไม่ต้องวิ่งตามตามความอยากความโกรธอะไรมันก็ไม่มีมันไม่เกิดขึ้น